มาแล้วค่ะ มาดามสือมาแล้ว วันนี้มาดามขอหยิบเรื่องของสาวสวยแซ่บเหวี่ยงแรงเวอร์อย่างสาวพลอยเชอร์มานมาเมาส์มอยแซ่บกันหน่อย เพราะมาดามเพิ่งรู้มาว่านอกจากชีจะรับงานแสดง งานพรีเซนเตอร์ และงานอีเวนต์จนร่ำรวยมหาศาลแล้ว คุณน้องนางยังมีธุรกิจส่วนตัวเป็นเจ้าของกิจการลิฟต์อีกด้วยนะคะ
ออกมาเลยค่ะเชิญออกค่ะ เชิญออกหมดเลยเชิญออกหมดเลยค่ะเชิญออกหมดเลยค่ะขอบคุณค่ะเชิญออกค่ะเชิญออกค่ะพี่นิวด้วยจ้ะ
เอาเป็นว่าถ้าเห็นป้ายชื่อสาวพลอยติดที่ลิฟต์เมื่อไหร่ ระวังตัวไว้ให้ดี เพราะไม่เช่นนั้น คุณอาจถูกเชิญออกได้เช่นนี้
เชิญออกค่ะเชิญออกค่ะพี่นิวด้วยจ้ะ
Oops อย่าโกรธนะมาดามล้อเล่นล้อเล่น